สวัสดีค่ะ มีใครบ้างที่ตื่นนอนตอนเช้า แล้วใต้ตาคล้ำมีไหมคะ เรามีตัวช่วยนะ กลามอรัส บูเต้ อายบาล์ม ของกิฟฟารีน ตัวนี้เป็นครีมลดริ้วรอย รอบดวงตา เป็นเนื้อบาล์มที่เข้มข้น แต่สัมผัสที่บางเบา จึงเหมาะสำหรับคนที่มีรอยคล้ำรอบดวงตา แล้วก็คนที่ทำงานในห้องแอร์ หรือว่าคนที่นอนในห้องแอร์ เพราะพวกนี้จะทำให้ผิวแห้ง ตัวครีมมีส่วนผสมของ RADIANCE CR แล้วก็สารสกัดจากแพลงก์ตอนทะเล พร้อมทั้งสารสกัดเปปไทด์จากข้าวและถั่วเหลือง ช่วยในเรื่องของเก็บกักความชุ่มชื้น และสร้างความแข็งแรงให้ผิวเพื่อลดริ้วรอย แล้วก็ช่วยยกกระชับความหย่อนคล้อยด้วยนะ วิธีใช้นะ นวดเบาๆรอบดวงตาทุกเช้าและก่อนนอน หรือในเวลาระหว่างวัน เวลาเราไปทำงานในออฟฟิศ เราก็เอาขึ้นมาทาได้ทุก2 ชั่วโมงนะ 1 กระปุกมีปริมาณ 7 กรัม ราคา 420 บาท